สวัสดีค่ะ หาเงินง่ายๆได้แค่ปลายนิ้วมาแล้วค่ะ วันนี้ปูจะพาเพื่อนๆมาที่แอป Readward ค่ะ หรือแอป DongBao เดิมนั่นเองแหละนะคะ เป็นแอปหาเงินออนไลน์ฟรี เข้ากระเป๋า Truemoney PayPal แล้วก็เติมเงินค่ะ และแอปนี้นะคะก็ให้อ่านข่าว ดูวีดีโอ เล่นเกมนั่นเองแหละนะคะ และวันนี้ปูจะมาถอนให้เพื่อนๆดูด้วยค่ะ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วตรงนี้นะคะ ปูฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ปูด้วยนะคะ มี 2 ช่องทางด้วยกันค่ะ นั่นก็คือ Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube Channel SpS Channel ฝากด้วยค่ะ เอาเป็นว่าเราเข้าสู่แอปพลิเคชันกันเลยค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ เพื่อนๆก็จะเจอหน้าแอปพลิเคชันแบบนี้เลย ข้างบนสุดนะคะ ก็จะเป็นชื่อแอป ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นกิจกรรมเนาะ กิจกรรมแหละ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะ คลิกไปก็จะเจอหน้าเช็คอินประมาณนั้นนะคะ แล้วก็แถบตรงนี้ก็เป็นชื่อ เกี่ยวกับบทความที่เราจะอ่านเลือกนะคะสามารถเลื่อนได้นะคะ แล้วก็บวกต่ออีกได้ค่ะ ถัดลงมานะคะ ก็จะเป็นข้อเสนอจากค่ายต่างๆนะคะ ลงมาข้างล่างนะคะ ก็จะมี 3 เมนูด้วยกัน นี่ก็คือหน้าหลัก หน้างาน แล้วก็หน้าฉัน เราจะไปทีละหน้านะคะ ถือว่ามาทบทวนค่ะ เพราะว่าแอปนี้ปูก็เคยทำวิดีโอมาหลายครั้งแล้ว เพียงแค่เปลี่ยนชื่อ แต่รูปแบบการ ทำคะแนน การเก็บกิจกรรมต่างๆ ก็ยังเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็การถอนนั้นก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้หน้าหลัก แนวทางในการอ่านบทความเพื่อนๆก็คงจะทราบดีกันอยู่แล้วนะคะ เราคลิกไปสักหนึ่งข่าวเนี่ย แถบเครื่องมือนับคะแนนเขาก็จะขึ้นมาเป็นวงกลมนะคะ ถ้าเต็มเนี่ยเขาจะให้เราคลิกรับเหรียญนั่นเองค่ะ ไปที่หน้างาน เดี๋ยวเลื่อนให้เพื่อนๆดูก่อน ตรงนี้นะคะ เลื่อนได้นะ จะบวกเพิ่มก็กดเครื่องหมายบวกค่ะ แถบข้างล่าง ตรงนี้ก็เลื่อนได้เช่นเดียวกันนะคะ เลื่อนไปเป็นแต่ละหน้าเลย แต่ละบทความเนาะ ไม่มีอะไรแล้วนะคะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงประมาณนี้ มาที่หน้างานค่ะ หน้างานนะคะเขาจะมีเมนู ซ่อนอยู่นะคะ นั่นก็คือชวนเพื่อนแล้วก็งานนั่นเองค่ะ หน้านี้เป็นหน้าชวนเพื่อนนะคะ ยังไงใครที่สนใจจะเล่นแอปนี้ ปูขอฝากรหัสเชิญค่ะ 39642218 39642218 เดี๋ยวปูจะ วางรหัสเชิญแล้วก็ลิงก์สมัครไว้ที่ใต้คลิปนะคะ และหน้านี้ค่ะก็มีจุดให้เพื่อนๆนั้นได้คลิกรับเหรียญนะคะ ตรงนี้เลยหีบสมบัติทุกๆ3ชั่วโมง แล้วก็ตรงนี้ ดูวิดีโอรายชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวปูกดดูวิดีโอสักครู่หนึ่งนะคะ หลังจากที่เรากดดูวิดีโอ1รอบนะคะ เขาก็จะเด้งหน้านี้ขึ้นมาว่าขอแสดงความยินดีที่เราได้รับ 800 เหรียญ ทีนี้เขาให้โอกาสเรานั้นดูวิดีโออีกครั้งนะคะ เพื่อรับอีก 688 เหรียญค่ะ เราก็คลิกดูอีกรอบนะคะ หลังจากที่ กดดูวิดีโออีกรอบนึงนะคะ เขาก็หมดแล้ว หมดให้เราดูอีกนะคะ แล้วก็เขาก็แจ้งเป็นคะแนนขึ้นมา เมื่อสักครู่นี้ปูกดอัดไม่ทันนะคะ แต่ว่าปูเห็นคะแนนเด้งขึ้นมานะคะ หน้านี้จบแล้วเนาะ ไปที่หน้างานค่ะ หน้างานนะคะ ข้างบนเลย เขาจะมีคำว่าสวัสดิการวันนี้ค่ะ เขาก็จะแสดงยอดเหรียญยอดคะแนนของเรานะคะ ตอนนี้ค่ะ ปูก็โชว์อยู่ที่ 3.6 ล้านเหรียญค่ะ แล้วก็ถัดลงมานะคะ ก็คือการเช็คอิน ตรงนี้ปูยังไม่ได้เช็คอินนะ แต่ว่าบอกก่อนว่าถ้าเป็นไปได้นะคะ เพื่อนๆ เช็คอินต่อเนื่องก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าถ้าเราทำต่อเนื่องคะแนนในการเช็คอินก็จะเพิ่มขึ้นในแต่ละวันด้วยค่ะเดี๋ยวปูกดเช็คอินสักครู่ค่ะ ถ้าเช็คอินวันนี้นะคะ ก็ได้รับอีก 1,600 เหรียญค่ะ เช็คอินแล้วเรียบร้อยนะคะเลื่อนขึ้น หน้างานนะคะ เขาก็เสนอ ภารกิจต่างๆ ข้อเสนอต่างๆเลยนะคะ ทั้งทำแบบสำรวจ โหลดเล่นเกม งานประจำวันนะคะ 2 จุดเลยนะคะ ที่ปูอยากให้เพื่อนๆทำแล้วก็ห้ามพลาดนะคะ นั่นก็คือตรงนี้ หมุนลุ้นรับโชคนะคะ วันละ4รอบ รอบละ10ครั้ง แล้วก็มาทำแบบทดสอบค่ะ ทีนี้ค่ะ มีอยู่ ค่ายหนึ่งนะ ที่ปูอยากจะนำเสนอนะคะ โดยข้อเสนอของค่ายนี้ค่ะ เป็นการโหลดแอปเล่นเกมเพิ่มตามข้อเสนอของเขา แล้วก็เขาจะให้เหรียญตามจำนวนนาทีที่เราเล่นนั่นเองค่ะ ของค่ายนี้เลยนะคะ แอดโจค่ะ เราไปคลิกกันนะคะว่า ข้างในนั้นจะมีอะไร ก็จะเป็นลักษณะเดียวกันกับแอปหาเงินยูโรที่ปูเคยทำวิดีโอแนะนำเพื่อนๆไปค่ะ ก็คือเขาจะเสนอแอปมา แล้วก็ให้คะแนนเป็นนาทีนั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะคือหน้าเสนอแอป Playtime Earn Coin Now นะคะ เขาก็เสนอปูอยู่ที่ 2 แอปเนาะ แล้วก็เขาจะบอกชื่อแอป คะแนนสูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็ถ้าเล่นตอนนี้เขาจะให้กี่เหรียญต่อนาทีค่ะ ไปที่หน้า Your App นะคะ หรือว่าหน้าแอปของเรา ตอนนี้นะคะแอปนี้ปูก็โหลดแอปไปแล้ว 4 ตัว แล้วก็ตัวที่ขึ้นชั่วโมงหรือว่าตัว H นะคะ ปูก็ลบทิ้งถอนทิ้งแล้ว เพราะว่ามันใช้เวลานาน แต่ว่าแอปไหนที่เขายังให้เป็นนาทีอยู่ก็ยังคงเหลือไว้นะคะ ตรงนี้เลย ข้อเสนอของค่ายนี้ปูแนะนำให้เพื่อนๆเล่นเลยนะคะ เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่หาเหรียญง่าย หาเหรียญเพิ่มง่ายนั่นเองค่ะ เดี๋ยวปูกดออกนะคะ ทีนี้ค่ะเราจะไปถอนกันแล้ว ยอดถอนของปูตอนนี้ค่ะ ก็มี 119 บาทกันแล้วล่ะนะคะ ยังไงปูก็ขอฝากรหัสเชิญตรงนี้นะคะ ใครอยากจะใส่รหัสเชิญเนาะ มาที่หน้าฉันได้เลยค่ะ แล้วก็คลิกใส่รหัสเชิญตรงนี้นะคะ จะขอบคุณมากขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ ทีนี้เราไปกดคำว่าไถ่ถอนกันค่ะ เข้าสู่หน้าถอนแล้วเรียบร้อยนะคะ รางวัลของเขานะคะก็มี 3 รางวัลด้วยกันนั่นก็คือ Truemoney Wallet PayPal แล้วก็เติมเงินเบอร์โทรศัพท์ค่ะ ขั้นต่ำอยู่ที่ 100 บาทนะคะ ใช้เหรียญอยู่ที่ 3 ล้านเหรียญค่ะ วันนี้นะคะปูจะมาถอนเข้า Truemoney เพราะว่าถ้าถอนเข้า PayPal นั้นปูจำได้นะคะ เคยแลกเข้า PayPal เขามีค่าธรรมเนียมนั่นเองค่ะ แต่ว่าถอนเข้า Truemoney ตอนนี้เขายังไม่มีค่าธรรมเนียมนั่นเอง มาเลยค่ะ ยอดที่ 100 คลิกไปเลย ก็จะขึ้นเมนูข้อตกลงการแลกนะคะ แล้วก็นับถอยหลังที่เมนูเห็นด้วยค่ะ พอเมนูนี้ขึ้นมานะคะ ก็คลิกได้เลยคำว่าเห็นด้วย พอคลิกแล้วนะคะ เขาก็จะแสดงรายละเอียดต่างๆให้เราเลยนะคะ Truemoney ถอนเงิน 100 บาท ใช้เหรียญ 3 ล้านเหรียญ แล้วก็เวลาที่สมัคร 30 เดือน 4 ปี 2022 ค่ะ ตรงนี้นะคะ เขาจะให้เราใส่ชื่อนามสกุล ชื่อจริงนามสกุลจริง แล้วก็ป้อนเบอร์โทรศัพท์ที่เราใช้สมัคร Truemoney 2 ครั้ง พอเพื่อนๆใส่ครบหมดแล้วก็ให้กดคำว่าส่งค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนนี้นะคะ ปูขอไปกรอกรายละเอียดค่ะ เดี๋ยวกลับมานะคะ หลังจากที่เรากดคำว่าส่งนะคะ เขาก็เด้งเมนูนี้ขึ้นมาว่าส่งแล้วเรียบร้อย ทางเขานั้นนะคะ ได้รับคำขอแลกของรางวัล และกำลังดำเนินการอยู่ เราสามารถตรวจสอบสถานะการแลกได้ในค่าใช้จ่ายของฉันค่ะ ทีนี้เราไปคลิกที่ ปุ่มด้านล่างนะคะ ก็คือไปตรวจสอบนั่นเองค่ะ มาแล้วนะคะ ยอดล่าสุดที่ถอนวันนี้ 30 เดือน 4 ปี 2022 เวลา 16:52 น.ค่ะ ก็การชำระเงินก็อยู่ระหว่างการดำเนินการนะคะ แล้วก็การถอน 2 ครั้งข้างล่างนะคะ ก็คือถอนมาแล้วนะคะ แล้วก็ได้รับเงินแล้วเรียบร้อยนั่นเองค่ะ ก็คือประวัติการแลกของเรานั่นเองแหละนะคะ เดี๋ยวแลกวันนี้และเงินนั้นจะเข้าวันไหนค่ะ เดี๋ยวปูมาอัปเดตใต้คลิปอีกทีนึงนะคะ ว่าเงินเข้าแล้วอะไรประมาณนั้นค่ะ ก็รอไปประมาณ 5 วันทำการนะคะ ถอนแล้วคะแนนก็ลดลงนะคะ เหลือ 19 บาทค่ะ ทีนี้ค่ะเราก็ตั้งหน้าตั้งตาเก็บกันต่อไปนะคะสำหรับแอป Readward วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ใครมีข้อสงสัยประการใดนะคะ หรือว่าถ้าอยากจะพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันเนี่ย ก็ฝากข้อความไว้เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่ตอนหน้านะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ